ร้านไหนอร่อยนะฉันจะเคยพลาดนี่พวกแกเอ้ยวันนี้พวกฉันจะพาพวกแกมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ร้านสอก๋วยเตี๋ยวเป็ดไก่มาละร้านเขาก็ตั้งอยู่หน้าซอยรวมมิตรสิบเก้าถนนเส้นหนองปือไปหนองไผ่ตั้งตัวโมงอยู่ปากทางนั่นแหละพวกแกเอ้ยหาไม่ยากดอกอย่าขับแต่เลยก็พอถ้าหาไม่เจอจริงมาหาฉันนี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดอกร้านเขาเพิ่งมาเปิดยังไม่ทันมีใครรู้จักแต่บอกเลยว่าร้านนี่นะของแท้ไอ้ที่สำคัญด้วยไอ้ยังถูกเด้อชามละสี่สิบบาทห้าสิบบาทถูกไม่พอสะอาดดาอร่อยดาพวกแกเอ้ยร้านนี่แหละเจ้าของร้านเขาใจไอ้ยังดีเด็กน้อยไม่เกินสี่ขวบคนท้องพระกินฟรีพวกแกเอ้ยใจดีโพดฉันก็แม่นายฉันมาตอนหิวเข่าเว้ยสั่งใหญ่สั่งน้อยเลยแล้วหัวไม่อิ่มเนาะชามนี่น่ะสี่สิบบาทเป็ดก็ไก่ปนกันมาที่สำคัญบะหมี่สองก้อนนั่นนี่สี่สิบบาทนี่นะพวกแกจะหากันไหนได้เอ้าถูกๆกันนี่เป็ดก็ยังอร่อยเนื้อก็ไอ้ยังซุยอร่อยหม้อร่องของแท้แน่นอนแม่นายฉันรับประกันเลยพวกแกเอ้ยถูกคุ้มค่าอร่อยสะอาดอัศจรรย์แท้ๆบะหมี่ก็สองก้อนเต็มชามอายะเส้นมันตึบได้แล้วหม้อร่องนะพวกแกเอ้ยน้ำซุปก็ไอ้ยังอร่อยอร่อยทุกอย่างทุกแนวสมหิวแท้ๆไม่มีผิดหวังดอกชามนี่ก็สี่สิบบาทคือกันเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นเล็กใส่พริกหลายๆถ้าใส่น้อยนะมันไม่ว่าบางคนก็ถามว่าใส่หลายแท้ไม่แหดพริกนี่พริกเขาไม่แหดดอกพวกแกเอ้ยอร่อยแท้ๆว่าว่าเป็ดเข้าเนื้ออย่างซุยใครชอบกินเป็ดนี่ฉันบอกเลยว่าของแท้ร้านนี้สมกับพวกฉันชอบกินเป็ดดาถูกใจแท้ๆพวกแกเอ้ยใครไม่ชอบกินเป็ดกินไก่หมูเขาก็มีดอกหนาชามนี่นะเกาเหลาหมูชามละสี่สิบบาทกินก็ข้าวเจ้าร้อนๆพวกแกเอ้ยเข้ากันดีแท้ๆแม่นายฉันชอบใจใหญ่ก๋วยเตี๋ยวไก่เขาก็อร่อยปีกไก่ก็นุ่มอัศจรรย์แท้ๆพวกแกเอ้ยแม่นายฉันกินแต่ผุดแต่เพื่อใส่ใหญ่ใส่น้อย
ฉันชะแงะไปทางอื่นแป๊บเดียวชะแงะกลับมาหมดจ่อย
มาดูเมนูที่อยากให้พวกแกมาลองอะไรเป็ดพวกแกเอ้ยบอกเลยว่าโคตรอร่อยเนื้อยังซุยน้ำจิ้มก็ไอยังดีน้ำจิ้มสูตรนี่หากินกันไหนไม่ได้ดอกหนาต้องมาร้านนี่ร้านเดียวนั่นเด็กพวกแกเอ้ยแม่นายฉันกินไปบอกว่าเอออร่อยแท้
เขาคือทำน้ำจิ้มอร่อยสปาย
เป็ดก็อร่อยเนื้อยังซุยยังเปื่อยแต่ไม่เละดอกหนาตีนไก่เขาก็ยังดีไอยังเปื่อยแม่นายฉันนี่ดูที่เดียวเหลือแต่กระดูกของแท้ตีนไก่ก็อะไรเป็ดน่ะจานละห้าสิบบาทไอยังทูได้ไอยังลายหนังเป็ดก็อร่อยอันนี้ของแท้เลยเด็กพวกแกเอ้ยจิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านใครเคยอยู่ได้เนาะแบบนี้เห็นแล้วถวายท้องทันแล้วยิ่งเห็นคลิปฉันตอนดึกๆจังหน่อยหม้อลอกนะพวกแกเอ้ยถ้าใครจะมาร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดดอกมาเด้อพวกแกเอ้ยมาตามพวกฉันไม่มีผิดหวังแน่นอนอร่อยไม่อร่อยดูแม่นายฉันกินเถอะออกปากซาเซติดปากอุลุดอลาดอร่อยแท้ๆแล้วเราก็มากินน้ำแก้เผ็ดเย็นๆแก้วละยี่สิบบาทสุดท้ายใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ฉันกดดาเด้อ
กดติดตามให้ฉันดาดึงปลาไหลถั่ว